นี่เลยครับมาถึงคู่สามวันนี้นะครับชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามนะฝ่ายแดงก็คือมาลัยทองนะครับนุ้ยสี่มุมเมืองน้ำเงินอนันตชัยนะครับสิงห์โหดยิมนะครับ
โอ้โหยกนี้เปิดมานี่ออกอาวุธกันแรงมากครับทั้งมาลัยทองแล้วก็อนันตชัยครับอ่ะมาดวลในกันใครจะตีได้เจ็บตีไปครับมาลัยทองอ้าวอนันตชัยตีได้ไหมแต่ถ้าตีไม่ต่อเนื่องตีไม่ได้ก็แยกออกมาเลยครับ
อ้าวลุยต่อฝ่ายแดงมาลัยทองเอาอนันตชัยแทงไป แม่โอ้ฟาดไปอีกโอ้โหแตกไม่แตกแตกนี่เข็มละห้าร้อยบาทโอ้โหเลือดมาแล้วเลือดมาแล้วน้ำเงินเลือดมาแล้วเออมันต้องอย่างนั้นนี่เลยครับ True4U มวยมันมันสุกต้องมันอย่างนี้เขย่าเขย่ายังไม่ตี
ไม่บอกตีไม่ถนัดแยกก่อน
ใครไม่ได้ดูคู่นี้เสียดายแทนครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับถึงเลือดถึงกระดูกครับมาเอามาซัดซัดกันต่อครับตีไปครับมาลัยทองอนันตชัยพยายามจะแหมไล่แขนยัดคืนไปกระดูกกระดูกแข็งอยู่แล้วอ้าวตั้งแขนมีศอกใกล้ๆฟันคืนเหมือนกันครับ
โอ้โหต่อยและเสียวไส้ทั้งคู่เลยนะครับมาลัยทองแดงนะครับน้ำเงินอนันตชัยเอา โอ้แตกแล้วแตกแล้วฟันไปอีกมาลัยทองโอ้โหแตกที่แหม่ตรงใกล้ๆตาด้วยนะครับถ้าหมอดูนี่ยังเลือดยังยังไม่เต็มเอาฟันไปต่อยไปฟันมาโอ้โหอะไรกันเนี่ยกดกันมาแรมปีหรือยังไง โอ้โหละเลงละเลงละเลงนึกนี่นี่นี่ แม่มาลัยทองโอ้ฟันไป อย่าอย่าอย่าหลวมที่อย่าหลวมที่อย่าหลวมอย่าหลวมอนันตชัยอย่าหลวมเอาตีไปแม่มาลัยทองก็ขวางดีเหลือเกินนะครับขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้เอาเสียบไปโอ้โหนี่แหละครับ True4U มวยมันมันสุกมันต้องมันอย่างนี้
โอ้ยเลือดมาแล้วครับแอนตาซินมาแจกแล้วครับเข็มละห้าร้อยบาทเดี๋ยวดูกี่เข็ม โอ้ยมาลัยทองแม่ศอกแกป้วนเปี้ยนชวัดเฉวียนเหลือเกินโอ้เดี๋ยวดูอนันตชัยมาเกาะในเกาะในไอ้ โอ้ย
แม่พอเข้าในก็เริ่มจะห่มเริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับอนันตชัยแต่ว่าวงนอกนี่แหมฝีมือของมาลัยทองนี่เยอะอาวุธมวยแกเยอะมากเลยครับอ่าเคลียร์ล่างอ่าอนันตชัย เตรียมยัดเข่ามาครับอ่าแทงเข่าเจ็บเอาสายหลุดก็โดนไปครับอ่าต้องเดินเดินเกมเร็วกว่านี้นิดนึงครับอนันตชัย
เอาติดตลอดอนันตชัยนะครับ อ่ะ แค่ยกสี่อย่าอย่ารอเนี่ยต้องเข้าต้องเข้า เอามาลัยทองบุกมั่งแล้ว เอาให้มาลัยทองบุกมั่งเอาเสียบไปมาลัยทองอ่ะผลัดกันเสียบเสียบไปมาลัยทองเอาอนันตชัยเสียบมาโอ้โหนี่แหละครับ True4U มวยมันมันสุก
ครับคู่รองมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองกับอนันตชัยสิงห์โหดยิมครับต้องเดินนะครับอนันตชัยเพราะว่าแหมไปใช้จังหวะสองนี่อาจจะโดนมาลัยทองอาจจะแหมโดนโดนแข้งโดนตีได้วงในล็อกมา เริ่มจะจับดูครับโอ้โหมัดแกมัดแบบไม่ให้ดิ้นไปไหนเลยครับ
ก็แดงครับแดงครับวันนี้เป็นผู้ชนะมาลัยทองนะครับชนะอนันตชัยครับ
อ่ะนี่ครับ